บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สามสิบเอ็ดเดือนสิงหาคม ในหัวข้อเรื่อง แบ่งปันเรื่องพระเยซู และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม อิสยาห์บทที่สิบสองนะครับ พระธรรมอิสยาห์บทที่สิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ในวันนั้น ท่านจะกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะโมทนาพระคุณพระองค์ เพราะแม้พระองค์ทรงพระพิโรธต่อข้าพระองค์ ความกลิ้วของพระองค์ก็หันกลับไป และพระองค์ทรงเล้าโลมข้าพระองค์ ดูเถิด พระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเจ้า ทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว เจ้าจะโพงน้ำด้วยความชื่นบานจากบ่อแห่งความรอด และในวันนั้น เจ้าจะกล่าวว่า จงโมทนาพระคุณพระเจ้า จงร้องทูลออกพระนามของพระองค์ จงประกาศบรรดาพระราชกิจของพระองค์ ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย จงป่าวร้องว่า พระนามของพระองค์เป็นที่เชิดชู จงร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงกระทำกิจอันดีเลิศ ให้เรื่องนี้รู้กันทั่วไปในแผ่นดินโลก ชาวซิโยนเอ๋ย จงโห่ร้องและร้องเพลงด้วยความชื่นบาน เพราะองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลนั้น ก็ใหญ่ยิ่งอยู่ในหมู่พวกเจ้า คุณผู้ฟังครับ ไม่นานหลังจากที่ดไวท์มูดี้ได้มาเชื่อในพระคริสต์นะครับท่านตั้งใจว่า จะประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของพระเจ้าอย่างน้อย หนึ่งคนในทุกวัน ในบางวันที่ยุ่งๆกว่าท่านจะนึกขึ้นได้ก็เย็นแล้ว ในคืนวันหนึ่งนะครับในขณะที่ท่านเข้านอนแล้ว จึงนึกขึ้นได้ นะครับ ในขณะที่ก้าวออกจากบ้านท่านคิดว่า ใครจะมาอยู่ข้างนอกกลางฝนที่ตกหนักแบบนี้ ตอนนั้นเองท่านก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมาตามถนน มูดี้รีบวิ่งไปขออาศัยหลบฝนใต้ร่มของเขา เมื่อได้รับอนุญาตท่านจึงถามว่า คุณมีที่หลบภัยในยามที่พายุเข้าหรือไม่ ผมขอเล่าเรื่องราวของพระเยซูให้คุณฟังได้ไหม คุณผู้ฟังครับ มูดี้พร้อมเสมอนะครับที่จะเล่าถึงวิธีการซึ่งพระเจ้าทรงช่วยเหลือเรา จากผลของความบาปของตัวเราเอง ท่านเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าที่มีต่ออิสราเอลให้ประกาศพระนามและบรรดาพระราชกิจของพระองค์ ท่ามกลางชนชาติทั้งหลาย นะครับ คนของพระเจ้าไม่เพียงถูกเรียกให้ป่าวร้องว่าพระนามของพระองค์เป็นที่เชิดชู แต่พวกเขาต้องบอกเล่าด้วยว่าพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าได้อย่างไร นะครับ หลายศตวรรษต่อมานะครับเรายังคงถูกเรียก ให้บอกเล่าถึงความอัศจรรย์ของการที่พระเยซูทรงเสด็จมาเป็นมนุษย์ สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และฟื้นคืนพระชนม์อีกครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราอาจได้ยินเรื่องความรักของพระเจ้าเมื่อมีคนที่ยอมละทิ้งความสะดวกสบายของพวกเขา เพื่อจะมาเล่าเรื่องราวพระเยซูให้เราได้ฟังเช่นเดียวกับมูดี้ เพราะฉะนั้นเราเองก็สามารถที่จะบอกผู้อื่นเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเยซูองค์พระผู้ช่วยรอดในแบบของเรา คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า พระเจ้าทรงทำอะไรในชีวิตของคุณบ้างที่คุณสามารถบอกให้ผู้อื่นฟังได้ นะครับ และพระองค์ทรงเตรียมคุณให้พร้อมบอกเล่าเรื่องข่าวประเสริฐอย่างไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้าองค์พระผู้ช่วยรอด ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงปลดปล่อยข้าพระองค์ให้เป็นอิสระจากความบาป พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์พร้อมที่จะบอกเล่าข่าวประเสริฐของพระองค์แก่ผู้อื่น จึงขออธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามนะครับ หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน ก็สามารถติดต่อมายังทีมงานของเราได้ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด นะครับ และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่ กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อยากให้เธอได้ฟังด้วยหัวใจ สิ่งเล็กๆที่ให้กับเธอ คือความรักที่ฉันได้เคยพบเจอ รักแท้ที่อยากเสนอ ให้เธอได้รับฟัง อยากให้เธอได้รับการสวมกอด จากผู้หนึ่งที่เป็นความหวัง หลับตาลงให้หัวใจเธอได้ฟัง ขอแค่โอกาสสักครั้ง ให้เธอได้เปิดใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี้ และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ อยากให้เธอได้ฟังด้วยหัวใจ สิ่งเล็กๆที่ให้กับเธอ คือความรักที่ฉันได้เคยพบเจอ รักแท้ที่อยากเสนอ ให้เธอได้รับฟัง อยากให้เธอได้รับการสวมกอด จากผู้หนึ่งที่เป็นความหวัง หลับตาลงให้หัวใจเธอได้ฟัง ขอแค่โอกาสสักครั้ง ให้เธอได้เปิดใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี้ และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ ของฉัน ให้เธอได้ลองเปิดใจ